TawanReview สวัสดีครับ เคยเจอปัญหานี้ไหมครับ เราบินเครื่องบินของเราตรงๆเนี่ยนะครับ แล้วอยู่ดีๆ บางทีมันก็ออกซ้าย บางทีมันก็ออกขวา เราก็ไป trim ที่ตัวรีโมท เรียบร้อย เสร็จพอมาเล่นต่อ เดี๋ยวก็ออกซ้ายอีกขวาอีก ปัญหาบางทีนะครับ เป็นปัญหาที่เรามองข้ามเป็นเรื่องง่าย ๆ เลย รู้ไหมครับว่าเกิดขึ้นเพราะอะไร เครื่องบินลำนี้นะครับ trim มาบินตรงเป๊ะ วันนี้พอมาบิน อยู่ดีๆ กลายเป็นออกซ้ายบ้างขวาบ้าง พอมาตรวจดูเนี่ยถึงได้พบว่ามันมีปัญหาตรงนี้ เห็นที่มอเตอร์นี่ไหมครับ มอเตอร์เนี่ยตั้งตรงนะครับ แนวนี้ก็ตรงปกติ แต่พอเรามาขยับดูมันคลอนนะครับ ตรงนี้ติดดีแต่ตรงนี้หลวม ปัญหาหลวมเลยทำให้เครื่องบินเนี่ยมันบินเปลี่ยนไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆเจอปัญหานี้นะครับ ง่ายมากนะครับ เรามาตรวจเช็คดูที่ชุดมอเตอร์เราเนี่ย แล้วเราก็ไปจัดการซ่อมแซมให้เรียบร้อยให้อยู่กับที่นะครับ แล้วเราก็บินต่อก็จะนิ่งเหมือนเดิม ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับในการตรวจเช็คว่าเครื่องบินเพี้ยนเนี่ยเพราะอะไรนะครับ เราก็มาดูที่ตรงนี้นะครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ